สวัสดีฮะ วันนี้ผมและน้องก็จะมาเอาชีวิตรอด กันต่อนะฮะ โอเคผมก็รื้อบ้านเก่าทิ้งจะทำบ้านใหม่นะฮะ บ้านเก่ามันก็ทั้ง แบบนั้น เล็ก ก็เลย จะมาทำบ้านใหม่นะฮะ กว้างสักประมาณนี้ก็ได้
อ้ว
เป็นไรอ่ะ
โดนตะเกลตีต้น อุ้ยไออาเตล
ขอไป โอ้โห
แหว่อ้ว
ได้ของเลยโอ้โห เฮ้ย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 ไม่อากาศ นั่นมันลูกเอ้ยไม่ใช่ลูก นั่นมันคริปเปอร์
อย่าไปยุ่งกับมัน
นายโอ้โหโอ้โหไม่ระเบิด
มันจ้องพี่อยู่ใช่ไหม
นายโอ้โหโอ้โห
เออ ไม่ได้ของ
บักอีกแล้ว ใครมีทรายมั่ง ขุดทรายอยาก จุ๊บ จุ๊บมาทำอะไรเนี่ย จุ๊บ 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 ถอยออกไป
เอาไปไม่ได้
เดี๋ยวช่วย อย่ามาซนได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าไม้ยังไม่พอเลย นี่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  อ้าย ว้า ไปที่อื่นไป ไปสร้างบ้านเป็นของตัวเองไป
บูซาบัน บูซาบัน
หยุดร้องเพลงที่บ้าๆบอๆได้ไหมเนี่ย โอเค เราก็หิวมากแล้วนะ
ข้าวหมู
โอ้
ไม่มีอาหารกิน ว้าว ชุดเกราะอะตอมบี้
พูดอะไรให้มันเป็นภาษาไทยได้ไหมเนี่ย
ชุดเกราะของ
โอเค ถอยไป
นี่เพียสร้างหลุมศพไว้ให้ใคร
หลุมศพบ้านออฟดิ ไปไกลๆเลย
สร้างหลุมศพไว้ให้ใครบอกหน่อย
บอกทำไม
ก็พูด
ขุดทรายให้มั่งดิ
ก็วันนี้ผู้คนกลัวฉัน
ขุดทรายให้มั่งดิ ทรายมั่ง
ขุดเอาเองสิผมกำลังตกปลาอยู่ไม่ได้ยินเลย
เออดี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  เดี๋ยวไปขุดเองก็ได้ โอเค
ปลาแซลมอน
โอ้ไม้จะพอไหมเนี่ย สำหรับ
สำหรับไฟในเฟรดดี้
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย โอเค พอแล้วเดี๋ยวเหลืออันนึง ไว้ไหนดีไว้ไหนดีไว้ไหนดีแปะ
ก็วันนี้ฉันจะไปให้ผู้เรื่องได้เข้าไป ดวงจันทร์กำลังจะขึ้น ในวันนี้เป็นวันตาย
คุณมีเตียงนอนป่ะเนี่ย
ไม่มีเตียงนอน
อืม อืมฮึ ดี เก็บของสำคัญ
คุณขังผมไว้ตั้งแต่ปี 1987เหรอ
นี่คุณหยุด ห้ามเรื่อง Five Nights Freddy ได้ไหมเนี่ย มันไม่เคยเกี่ยวกันเลย
ก็คุณขังผมไว้ตั้งแต่ปี 19
เดี๋ยวผมจะ หยุดพูดมากได้ไหมเนี่ย
คุณขังผม
หยุดพูดมาก โอเค
อาเตล
บ้านเราก็ พร้อม
พร้อมที่จะ ฆ่าอะตอมบี้
ป่ะ
อะตอมบี้
โอเค
อะตอมบี้เขาอยู่ไหนโอ้โหอะตอมบี้อยู่ตรงหน้าเลยว่าแต่อะตอมบี้เปิด ประตูบ้านได้ไง Enderman จะ warp เข้าบ้านแล้วนะ ตอมบี้อยู่ในบ้านของพี่เอิร์ธเนี่ยนะเอาเห็นจัดใส่ชุดเกราะด้วยถือดาบหินเอาถือไฟได้ด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็นนะ
นี่เลยค่ะ นี่แน่นี่ไปที่อื่นเลยกลับบ้านตัวเองไปซะ
ผมกำลังจะมาฆ่าอะตอมบี้โอ้อะตอมบี้อะตอมบี้
กลับบ้านตัวเอง กลับบ้านตัวเองไปซะ ลาก่อน คิ
ตอมบี้ตอมบี้ตอมบี้ เฮ้ยตอมบี้ไม่เห็นออฟแล้วเอาอยู่ในบ้านออฟใส่ชุด ออฟมีกระจกมันก็เลยมองไม่เห็นออฟแย่ ไม่ปลอดภัยแล้วหนังสือ enchant นี่มันช่วยอะไรได้เนี่ยฮะพี่เอิร์ธ
หนังสือ enchant หรอไม่รู้หนังสือ enchant ไปอยู่ที่เวสแล้วอี
แล้วหนังสือ enchant มันที่ไกลเหรอ
จะไปรู้ได้ไง
กายสิทธิ์
เดี๋ยว เราจะ หยุดภาพแล้วไปที่ตอนเช้านะฮะเพราะตอนมืดเราก็อยู่แต่ในบ้านนะฮะ เดี๋ยวเราจะกอไว้ที่ตอนเช้านะฮะ